และสำหรับช่วง Pay Off ในวันนี้นะคะบอกเลยว่าโปรเชนค่ะเขาจะพาเราไปพบกับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยแต่ปัจจุบันนะคะเขาได้ผันตัวเองมาเป็นโปรกอล์ฟเฉยเลย
ใช่แล้วครับ
แล้วเก่งด้วยนะซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าโปรกอล์ฟที่เราพูดถึงคนนี้เป็นใครนะคะต้องไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ Play Off ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟ Legacy Golf Club นะครับวันนี้ผมมีนัดกับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติคนหนึ่งครับเป็นศูนย์หน้าเป็นดาวซัลโวสูงสุดในชุดซีเกมนะครับเขาจะเป็นใครและเขาจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับโปรอัลเฟรดเนติพงศ์ศรีทองอินแล้วครับสวัสดีครับโปรอัลเฟรด
สวัสดีครับเชนครับ
โปรอัลเฟรดครับก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องกอล์ฟหรือการที่เป็นโปรโปรอัลเฟรดเนี่ยผมขอย้อนกลับไปเรื่องของสมัยที่ยังเล่นฟุตบอลอยู่
ครับผม
ทำยังไงครับถึงที่เข้ามาเล่นฟุตบอลได้
ตอนนั้นเล่น หมายถึงว่ามาเมืองไทยใช่ไหมครับ
ครับผม
ตอนนั้นเล่น ที่ที่ที่เริ่มตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่อายุประมาณหกเจ็ดขวบที่ประเทศฝรั่งเศส
ครับ ครับผม เออต้องบอกก่อนนะครับโปรอัลเฟรดนี่เป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสด้วย
ครับผม
ครับผม
นิดหน่อยครับ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นก็อยู่ฝรั่งเศสแล้วก็ที่นู่นเขาจะเป็นระบบคล้ายๆเขาจะมีสโมสรตั้งแต่เด็กเลยครับ
ครับผมอืม
ก็คือพ่อเขาก็ชอบบอลก็เลยให้เล่นบอลที่นู่นตั้งแต่อายุหกเจ็ดขวบ
ครับผม
แล้วก็ไปถึงอายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด
อืม
พ่อแม่ก็อยากจะกลับมาเมืองไทย
ครับ
ก็เลยตามตามตามท่านมา แล้วก็มามาเหมือนกับเทส
อืม
ให้เข้าทีมชาติ
อ๋อคือโปรเฟสเนี่ยอยู่ฝรั่งเศสมาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ครับ
จนถึงอายุสิบแปดแล้วถึงค่อยกลับมาอยู่ประเทศไทยอ๋อครับผม
ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นนะแล้วมานี่ก็คือไม่มีสโมสรก็คือเดินเข้าไปเลยไปไปคุย
ครับผม
ไปคุยกับอ่ากับตอนนั้น จำไม่ได้นะใครทำทีมชาติแล้วก็เดินไปคุยกับพ่อเลยอะ
ครับผม
ว่าอยากจะ test ก็คือเล่นระดับนี้มาที่ฝรั่งเศส
ครับ
ต้องการที่จะมาเล่น
ครับผม
ให้ทีมชาติไทยอะไรอย่างนี้
อืม
เขาก็เลยให้โอกาสแล้วหลังจากนั้นก็
อืม หลังจากนั้นก็ได้ติดทีมชาติ
ได้ติดทีมชาติแล้วก็เล่นทัวร์นาเมนต์แรกก็คือซีเกมครับ
อื้อหือผมจำได้นะครับโปรเฟสในแมตช์ซีเกมแมตช์นั้นเนี่ย เป็นดาวซัลโวสูงสุดของการแข่งขันด้วย
ครับผมใช่ครับ
ยุคเดียวกับซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองของเรานี่เองนะครับ ตอนนั้นมีความรู้สึกยังไงบ้างโปรเฟสด้วยความที่เป็น rookie ปีแรกด้วยแล้วเข้าไปแข่งฟุตบอลเนี่ย
คือจริงๆไอ้จุดไอ้จุดที่ที่จะจะผลงานอะไรก็ไม่ค่อยสนใจหรอกครับก็คือสนใจว่าโอเคเราอยากจะเล่นให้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 ประเทศ
ครับผม ครับ
ให้ให้เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือด้วยความรู้สึกว่าเราไม่ได้โฟกัสตรงนี้
ครับ
มันก็เลยอาจจะทำให้ผลงานน่ะดีก็ตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะเป็นดาวซัลโวในทุกรายการ
อ๋อ อ
จะเป็นถ้วยืกอ
ม
คิงคัพควีนส์คัพไทเกอร์คัพซีเกมอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะตอนนั้นค่อนข้างที่จะฮอต
ครับผม ฮอตมากครับผมถ้าใครที่ไปได้ไปดูคลิปในสมัยก่อนนี่เป็น
ครับผม
<laughs> คนที่เล่นบอลได้มันมากครับ แล้วก็คือติดทีมชาติอยู่ สาม ปีแข่งขันมา
ประมาณสองใช่สองปีนิดนิดใช่
อ๋อครับผม แล้วหลังจากที่ได้รับใช้ทีมชาติมา สอง เกือบ สาม ปีนะครับโปรเฟสและอะไรครับถึงทำให้เลิกเล่นและหันมาเล่นกอล์ฟ
อืมจริงๆตั้งใจที่จะความรู้สึกว่า
ครับผม
เหมือนกับพอแล้วครับแล้วก็ตอนนั้นช่วงช่วงนั้นพ่อตาเป็นคนที่แนะนำกีฬาใหม่
อืม ครับผม
กีฬาที่ที่ที่เขาชอบ
อืม
ก็เลยลองมาเล่นดู
อืม
แต่ก็ยังคิดเลยว่าตอนแรกอืมมันยากเกินไปหรือเปล่า
อืม
คือตีไม่โดนลูกเลยครับจำได้เลยครับคือใช่ครั้งแรกๆคือเป็นอะไรที่ก็อาจจะทำให้เราเพราะว่าพี่เป็นคนที่ชอบการแข่งขัน
ครับผมครั้งแรกๆ ครับผม
เพราะอย่างนั้นเมื่อทำอะไรไม่ดีเป็นกีฬาที่ไม่เคยสัมผัส
อืม
ก็เลยอาจจะอยากจะตั้งใจให้ให้ให้ได้ดี
อืม ก็เลยหันมาเล่นกอล์ฟอย่างจริงจังและ
อย่างจริงจังใช่
และตอนที่เริ่มเล่นกอล์ฟในพีเฟใช้ช่วงเวลานานนะครับกว่าที่จะมา
สามปีครึ่งสามปีครึ่ง
สามปีครึ่งแล้วก็มาสอบโปร
ก็มาสอบโปรจริงๆก่อนนั้นนิดหน่อยแต่สอบไม่ผ่านสองสามทีประมาณสามที
ครับผม ครับ
แล้วก็ครั้งที่สี่ก็เลยเลยเลยสอบผ่านก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินสี่ปี
อืม แล้วหลังจากที่สอบโปรผ่านเนี่ยเริ่มแข่งขันอะไรบ้างครับพี่
โอ้ตอนนั้นแข่งทุกอย่างก็คือที่ที่อยู่ในประเทศไทยนี่แข่งทุกอย่างมีมีมีบางครั้งก็ออกไปแข่งไอ้พวกทัวร์นาเมนต์ของมาเลหรืออินโดอะไรที่ที่อยู่รอบๆอาเซียนใช่ไม่ยังยังไม่ถึงกับ
อ๋อแข่งมาเรื่อยๆ ครับผม อ๋อ เป็นอาเซียนทัวร์ ครับผม
Asian Asian Tour แล้วหลังจากนั้นก็ลองไปคัดเอ่อ
ครับผม
qualifying school แต่ก็ไม่ได้ผ่าน
อืม อืม
คัดไปครั้งสองครั้งสองครั้งมั้งแต่ไม่ผ่าน
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังแข่งมาเรื่อยๆ หรือว่าตอนนี้ยังพักอยู่ครับ
ก็ตอนตอนตอนนี้ก็แข่งมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนความความความคิดนิดหน่อยเพราะว่าตามที่ที่ดูในประเทศไทยนะเป็นทัวร์ที่แข็งแกร่งสุดๆเพราะ
ใช่ครับผม
หลังๆหลังๆคนที่เคยมาเหมือนมาเลสิงคโปร์อินโดที่เคยมาจะจะมาทำรายได้ที่นี่
ครับ
เขา ไม่มาแล้ว เพราะว่าเขาไม่คุ้มกับการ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 ที่เขาใช้ใช้ใช้จ่าย
อ่า อืม
ก็เลยก็เลยคิดว่าตอนนี้ทัวร์ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งขนาดนี้ ก็คือคิดว่าถ้ายังไม่ได้อยู่ใน top ยี่สิบ ของประเทศไทยนะ
ครับผม
ก็ยังไม่อยากจะ move ไป
อ๋ อ
next step อย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าคิดว่าถ้าถ้าอยู่ใน
อ๋อก็เลยอยาก
top ยี่สิบ ได้เมื่อไหร่นะ ในเมืองไทยนะ น่าจะเล่นได้แทบจะ ทั่วๆนี้น่าจะเล่นได้สบายสบายใช่ครับ
อ่าทั่วเอเชียเลยทีเดียว แล้วพี่อัลเฟรดมีมีความรู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากที่เราเป็นนักฟุตบอลคือขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของการเล่นฟุตบอลเนี่ยแล้วมาเล่นกอล์ฟเนี่ยความแตกต่างของ feeling มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็ feeling ก็คือถ้าถ้าถ้าดูถ้าดูนี่ที่ชัดเจนก็คือมันเป็นกีฬาฟุตบอลเมื่อก่อนจะเป็นกีฬาที่เล่นเล่นเล่นเป็นทีม
ครับ
แล้วก็เป็นกีฬาที่เล่นเดี่ยว
ครับผม
และ ผมมีความรู้สึกว่าอะไรที่ที่เล่นเดี่ยวมันอาจจะมันอาจจะใช้ความสมาธิและความตั้งใจเยอะกว่าปกติ
อืม อืม
แค่แค่ซ้อมก็ก็เหนื่อยแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเราจะมีโค้ชเราจะมีคนที่จะต้องมาปลุกจะต้องมา
อืม ครับผม อืม
มาแนะทาง แต่อันนี้เป็นเป็นอะไรที่มันต้องทำทุกอย่างคนเดียว
ครับ อืม
จะเป็นดูแลร่างกายหรือการซ้อมหรือการทุกอย่างอ่ะ
อืม
มันก็เลยดูเหมือนกับ ถามว่ายากกว่านะยากกว่าเยอะเลยครับ
อืม
ยากกว่าเยอะแม้ว่ามันจะเป็นกีฬาที่ไม่ได้วิ่งเหมือนฟุตบอลนะ
ครับผม
แต่มันก็ต้องฟิต ไม่แพ้กัน
อืม ถ้าพูดเรื่องถึงความฟิตนะโปรเฟสคือช่วงแรกๆที่พี่อัลเฟรดหันมาเล่นกอล์ฟหรือเริ่มเป็นนักกอล์ฟอาชีพเนี่ยในวงการกอล์ฟทุกคนนะจะรู้กันเลยว่าพี่อัลเฟรดนี่เด่นในเรื่องของการตีไกลมาก
ก็ก็ตอนนี้อาจจะเออก็ก็ก็ตรงนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่ที่ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเหมือนไอ้พวกนักกีฬาที่หันไปตีกอล์ฟอย่างนี้
ครับ อืม
ส่วนมากจะเขาจะแข็งแข็งแกร่ง
ครับผม
ด้านกล้ามเนื้อด้านอะไรเหมือนเหมือนเหมือนพี่นี่แข็งขาจะแข็งแข็งแรงมาก
อืม
ก็อาจจะมีส่วนที่ตีไกลจริงๆ
อืมเพราะว่าตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมถ้าในสมัยที่โปรเฟส
ตรงนี้
turn pro ใหม่ๆนี่ถ้าพูดถึงชื่อนักกอล์ฟตีไกลในประเทศไทยนี่คือคิดถึงชื่อพี่อัลเฟรดก่อนเลย
<laughs> ก็ตอนนั้นก็บ้าพลังหน่อยฮะก็คือต้องการที่จะตีไกลจริงๆแต่ตอนนี้ก็โอเคสวิงก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย
อ๋อ อืม ครับผม
ในการนุ่มในความนุ่มนวลแต่ก็ยังก็ยังรักษาความไกลได้พอสมควร
อืม อืมแล้วพี่อัลเฟรดคิดว่าจุดไหนครับที่หลังจากที่เราไม่เล่นฟุตบอลเนี่ยความแข็งแรงของร่างกายส่วนไหนที่ทำให้มันช่วยในเรื่องของการตีไกลบ้างครับ
จริงๆช่วงล่างช่วงล่างเยอะสุด
อืม ครับผม
ก็คือ ฐานเราต้องแข็งแกร่งสุดๆเพื่อให้ได้บิดได้ช่วงบนให้บิดได้เต็มที่
อืม อืม
แต่จริงๆก็คือ
ทั้งหมดนั่นแหละอืม
ทั้งหมดแหละทั้งหมดแหละเพราะว่ามันโยงกันอยู่แล้วกล้ามเนื้อ
อืมแต่จริงๆด้วยความที่พี่อัลเฟรดเป็นนักฟุตบอลด้วยนะผมว่าของฝรั่งเนี่ยในการโค้ชของในการแข่งขันรีแม็กตีไกลเนี่ยเขาบอกว่าช่วงล่างคือส่วนที่สำคัญที่สุดของกอล์ฟแล้วในการตีไกลว่าก็มีส่วนหนึ่งนะที่ทำให้พี่อัลเฟรดได้เปรียบในเรื่องนี้มากๆแล้วตอนนี้พี่อัลเฟรดทำอะไรอยู่บ้างครับนอกจากที่เป็นนักกอล์ฟอาชีพแล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ จริงๆพี่พี่เป็นคนที่เป็นเหมือนกับ ที่เชนบอกนักกอล์ฟอาชีพก็คือ นักกอล์ฟอาชีพจริงๆ
ครับผม
คือจะไม่ทำอะไรเลย
ครับ
คือจะซ้อมซ้อมแล้วก็พยายามที่จะแข่งให้ดีที่สุด
อืม
เพราะว่าพี่คิดว่าถ้าถ้ามีอะไรมาเกี่ยวข้องอย่างอื่นเหมือนงานการอะไรเราจะไม่โฟกัสได้เต็มที่
อืม ครับผม
เหมือนกับจริงๆก็มีคนชวนที่จะไปสอนกอล์ฟหรือจะไปทำอย่างอื่นนะ
อืม ครับผม อืม
แต่ผมมีความรู้สึกว่าตอนตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่ที่ที่จะทำไอ้พวกอย่างนี้ เพราะว่าพี่ยังรักการแข่งขัน
อื
เพราะอย่างนั้นก็คือตอนนี้ก็คือเหมือนเดิมก็คือซ้อมเต็มที่แล้วก็พยายามที่จะแข่งอย่างเดียวเลย
ม อืม full option กับกอล์ฟเลยแล้วอย่างนี้พี่อัลเฟรดแบ่งเวลาซ้อมยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ จริงๆมัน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 สู่แล้วแต่ว่าเป็นช่วงแข่งหรือช่วงถ้าช่วงซ้อมปกติก็ตอนตอนเช้าก็จะอาจจะฟิตเนส
ครับผม
ก็คือตรงนี้มันทิ้งไม่ได้เพราะว่าร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ถ้าถ้าไม่ทำอะไรมันอาจจะทำให้เราเราไม่แข็งแรงเหมือนเดิมหรืออาจจะน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะอย่างนั้นนะเช้าก็คือฟิตเนสแต่ฟิตเนสของพี่ก็คือเป็นคล้ายๆการรักษาให้ร่างกายมันมันมันอยู่คงที่
ครับผม อืม อ๋อ คือไม่ไม่ได้
ก็คือใช้ใช้เวลาไม่เยอะมาก
อืม
จริงๆจริงๆการการที่ที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะไม่ไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าฟิตเนสชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงไม่ไม่จำเป็นนะแค่สิบนาทีทำให้ประจำประจำทุกวันนะ
ครับผม อืม
ก็แค่นี้ก็ก็เหลือเฟือแล้ว
คือเป้าหมายคือรักษาความแข็งแรงให้เป็นแบบนี้ไปตลอดใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องแล้วหลังจากนั้นก็หลังจากนั้นก็ประมาณประมาณช่วงช่วงเช้าเช้าก็ซ้อมได
อ๋อครับผม
แล้วก็มีซ้อมชิปแล้วก็พยายามที่จะออกรอบได้อาทิตย์ละอย่างน้อยสามครั้ง
อืม อืม
นี่คือ schedule
ก็คือ routine ในวันหนึ่ง
ที่ routine ที่ที่ที่ทำในวันหนึ่งแต่ถ้าเป็นช่วงที่แข่งมันก็จะซ้อมอัตโนมัติเยอะกว่านี้เพราะว่า
อ๋อ ครับผม
พอเราออกรอบเสร็จเรามาไดเสร็จเราเราซ้อมชิปเลยมันมันอยู่ในมันอยู่ในในใน area นั้นก็เลยอาจจะซ้อมเยอะกว่าช่วงนั้น
อ๋อ พี่เอฟเฟกครับด้วยความที่กอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่มีความผิดพลาดอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็คล้ายๆกับกีฬาฟุตบอลนะบางทีก็มีช็อตผิดพลาดบ้าง
ครับ
พี่เอฟเฟกมีวิธีจัดการยังไงบ้างครับ
คือจริงๆก็ต้องยอมรับตรงนี้ต้องนักกอล์ฟต้องต้องมีความที่ยอมรับว่ากีฬากอล์ฟนี่มันเป็นอะไรที่มันต้องผิดพลาดอยู่แล้ว
อืม
คือจะมาคิดว่ามันจะไม่ผิดพลาดเรื่องอะไรคือถ้าเรายอมรับกับตรงนี้นะมันจะช่วยได้เยอะพอสมควร
ครับผม อืม
เมื่อเวลามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องพยายามคือตอนนั้นเลยนะตอนนั้นนะจะมีความรู้สึกว่าต้องลืมให้ได้
อืม
ต้องลืมให้ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็มาซ่อมทีหลังว่าเอ้ยมันผิดตรงไหนมันอะไรอย่างนี้เราก็มาซ่อมที่สนามได้
อืม อืม
แล้วก็พยายาม repeat ก็คือทำให้บ่อยๆให้ให้มันไม่เกิดขึ้นอีกอีกอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ คือยอมรับให้ได้ก่อนว่าสภาพนั้นมันมันมันเกิดขึ้นมาแล้วจริง
ไอ้ไอ้ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่ากีฬากอล์ฟมันต้องผิดพลาดอยู่แล้ว
ๆอ่าใช่ครับผม
มันไม่ใช่มันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นมันมันต้องเกิดขึ้นไอ้ผิดพลาดนะแต่เราไม่รู้ว่าตอนไหนเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่มันใช้ทั้งสมองทั้งทั้งร่างกาย
อืม อืม
ทั้งสภาพอากาศทั้งความคิดทั้งอะไรมันมันเยอะ
ครับผม
ที่ที่จะไม่ผิดพลาดเลย
อืม แม้แต่ไทเกอร์วูดก็มีความผิดพลาดอยู่เหมือนกันนะ
อ่าแน่นอนแน่นอนครับ
พี่โอเฟมีอะไรอยากจะบอกน้องๆไหมครับที่ติดตามชมรายการอยู่ตอนนี้
จริงๆอยากอยากจะบอกว่ากีฬาเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับผม อืม
เพราะอย่างนั้นถ้า คือเราต้องพยายามที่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 จะออกกำลังกาย
ครับผม
เรียนเรียนอย่างเดียวก็มันอาจจะไม่ไม่เพียงพอ
อืม
ก็คืออยากจะให้ออกกำลังกายแล้วก็ทำให้มันจริงจังนิดหน่อย
อืม
คือเรียนด้วยแล้วก็ออกออกกีฬาเอ่อออกกำลังกายให้สุขภาพร่างกายมันแข็งแรง
ครับผม อืม
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่อัลเฟรดมากครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับ นี่คือนักฟุตบอลทีมชาติที่เมื่อ สิบหก ปี สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ เป็นนักฟุตบอลที่ฮอตที่สุดตอนหนึ่ง <laughs> และเขานะครับก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหลายๆคนนะครับในช่วงนั้น ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ได้เนติพงศ์ศรีทองอินทร์เป็นแรงบันดาลใจในตอนนั้น ทั้งหมดนี้คือช่วงของ Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ
ฤทธิ์สุเมธไปเตะเองเลยครับ หน้าประตูนั้นก็มีเนติพงศ์ครับกับเกียรติศักดิ์แล้วก็วิทูลโยนเข้ามาเสาสองโยนลูกหนึ่ง เข้าเข้า หมายเลขเก้าครับเนติพงศ์ศรีทองอิน มงลูกนี้ไปนาทีที่สามสิบเก้าของครึ่งเวลาแรก เนติพงศ์ศรีทองอินครับทำได้สำเร็จ โอ้โหลูกนี้ต้องชมครับเป็นจุดนัดพบทีเดียวนะครับกองเชียร์ไทยในสนามนั้นลุกขึ้นดีใจกันสนั่นทีเดียวเล่นการมาร์คตัวไม่ดีนะครับเป็นคน
ของที่แท้คืออัลเฟรดเองนะครับเนติพงศ์ศรีทองอินนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะพูดว่านักกอล์ฟกับนักฟุตบอลเนี่ยเอามาเชื่อมกันได้อย่างไรนะครับ
อืม นั่นน่ะสิคะไม่น่าจะเข้ากันได้
เอาง่ายๆเวลาที่เตะบอลให้ได้ไกลๆเนี่ยเขาต้องมีการไล่ลำดับตอนที่เขาเตะถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็คือต้องมาแล้วก็มีการบิดตัวบิดเกลียวทั้งหลายแหล่ช่วงล่างเขาก็ต้องแข็งแรง
อืม ค่ะ
ผมว่าเขาเอาช่วงนั้นแหละมาทำให้รู้สึกว่าช่วงล่างเขาแข็งแรงแล้วลำดับในการตีของเขาถูก
อ๋อ ค่ะ
เขาก็เลยเป็นคนที่เป็นนักกอล์ฟที่ตีไกลครับ
อืมเหมือนพลังมันส่งขึ้นมาด้วยเนาะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่มันมีการบิดเกลียวตามตามธรรมชาติที่เขาเคยมีอยู่แล้ว
อ๋อ โอ้เลิศเลยเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ฝีมือดีนะคะเอาละค่ะแต่สำหรับช่วงนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอของดีๆที่รออยู่ในช่วงหน้ากับช่วงโปร
ครับ